อันเลอร์ นายไม่เชื่อฉันเลย
แล้วคุณคิดว่าเจิ้งฝูเถียนจะเชื่อฉันเหรอ ถ้าเขาเกิดบ้าขึ้นมาได้ผลักฉันตกตึกแน่
ตอนนี้เขาต้องรีบขายของล็อตนั้นให้หมด เอาเงินสดมาคืนพี่จิว ตอนนี้มีแค่เธอ ที่สามารถหาลูกค้าที่สามารถซื้อของล็อตนี้ไหว ก็หมายความว่า เธอบีบคอเขาอยู่ ฉันกล้ารับประกันเลย ต่อให้เธอตบหน้าเขาหนึ่งฉาดเขาก็ไม่กล้าสวนคืน
คุณมั่นใจได้ไงว่าในเน็ตมีลูกค้าที่ต้องการเขา
ฉันหาลูกค้าให้เขาได้แล้ว นั่งอยู่ข้างเธอนี่ไง อันเลอร์ ตอนเข้าเน็ต ประมูลของล็อตนี้ในราคาสูงที่สุด
ให้อันเลอร์ปลอมเป็นผู้ซื้อเหรอ เหวินหัวคุณจะทำอะไรกันแน่ ถ้าคุณอยากแก้แค้นก็บอกอย่างสร้างหลงไปตรงๆว่าเจิ้งฝูเถียนอยู่ไหนก็พอแล้วทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย
ฉันไม่ได้ต้องการแค่ชีวิตมัน ฉันต้องการได้ของล็อตนั้นของมันด้วย